ที เอ็น เต็นท์ Jittin สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ที เอ็น เต็นท์ Jittin กันเช่นเคยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชม ตัดต่อวิดีโอ ซึ่งตัดต่อวิดีโอท่านผู้ชมหลายท่าน ขอผมมาหนึ่งปีกว่าแล้วครับ ก็คือนานมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงเดือนมีนาถึงเดือนเมษาประมาณนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือขอมาเยอะจริงๆ และในที่สุดผมก็ได้ทำสักทีสอนตัดต่อวิดีโอนะครับ อันนี้นะครับเป็นเกมหนอนที่ผมตัดค้างเอาไว้แต่ว่าผมจะเริ่มใหม่นะครับ อ่า ตัดต่อวิดีโอง่ายๆทำอย่างไรใน KineMaster นะครับ ก็ก่อนอื่นเข้าแอป KineMaster นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอป KineMaster นะครับ ก็เข้าไปที่ Google Play แล้วก็พิมพ์คำว่า KineMaster นี่ครับ นี่ครับ ผมชี้ให้นะครับ พิมพ์ตามอักษรตัวนี้เลย หรือง่ายๆพิมพ์คำว่า KineMaster นะครับ อันสีส้มๆนั่นแหละครับ ก็คือ KineMaster โอเคครับ ก็กดที่บวกนะครับ อย่างแรก อันที่สองก็เป็นเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า อ่า อย่างแรกก็คือไปที่ นี่ครับ มีเดีย อยู่ตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็พื้นหลังนี่ครับ มุมบนซ้ายนะครับ นี่ โอเค กดเข้าไป เอาเป็นฉากดำหนึ่ง แล้วก็ ฉากอะไรก็ได้ งั้นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดอันนี้อีกครั้ง ฉากที่ไม่มีรูปภาพสองรูปนะครับ จำตามด้วยฉากดำหนึ่งรูปนะครับ อ่า ติ๊กถูก ก่อนอื่นนะครับ ก็คือเลื่อนไปประมาณให้มันครบสองวินะครับ ประมาณสักสองวิ แล้วก็ตัดนะครับ อ่า ผมลืม ผมกดเร็วไป นี่ครับ เลื่อนประมาณสองวิ แล้วก็กดที่ฉากดำๆนะครับ แล้วก็กดรูปกรรไกร แล้วก็อันนี้นะครับ ตัดไปทางขวาของตัวอ่านนี่ครับ ก็ตัดไปอยู่ที่ประมาณสองวินะครับ แล้วก็เลื่อนมาอันดับสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าห้า ก็ถือเป็นประมาณ สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ก็เลื่อนไปสองวินะครับ ก็ สิบหก เหลือ สิบห้า วินาที อ่า สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ จุดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดที่กรรไกรเหมือนเดิม แล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะครับ โอเค ติ๊กถูกนะครับ กดที่บวกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปสุดนะครับ แล้วก็แบบ การเปลี่ยนแบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็กดเป็นสีจางลง แล้วแต่ท่านผู้ชมจะกดอันไหนก็ได้ เนี่ย อันนี้ก็เป็นซูมออกนะ แต่ผมเลือกเป็นสีจางลงนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่มัน หนึ่งจุดห้า แต่บางทีมันอาจจะเกิดบั๊กมันขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ติ๊กถูกเข้าไป แล้วก็เลื่อนไปที่บวกอันแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปสุดเลย การเปลี่ยนแบบคลาสสิกเหมือนเดิม แล้วก็สีจางลง แบบนี้นะครับ ผมทำประจำแต่ว่าไม่ได้ทำหลายคลิปนะครับ เพิ่งจะทำนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่บวกมุมตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเดียเหมือนเดิมนะครับ ผมจะตัดคลิปเป็นอ่าคลิปที่เจอแมวแรกๆนะครับ นี่เป็นแมวที่แบบเข้ามาบ้านผม ไม่รู้ว่าแมวใครนะครับ แต่มันมาแล้วผมตอนนี้ผมเลี้ยงไปที่เลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปสุดท้ายก็คือคลิปแรกที่ถ่ายนะครับ นี่ครับ ตามด้วยตรงนี้ก็คือคลิปที่สองนะครับ โอเคครับ กดอันหนึ่ง กดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กดไปทุกคลิปนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูก เออผมก็ติดนิสัยกดเร็วนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็คือขยับเข้าให้ภาพมันเลื่อนง่ายๆขึ้น แล้วก็ซูมเข้านะครับ ก่อนอื่นผมก็จะตั้งชื่อให้มันอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ตรงเส้นขอบสีฟ้าแล้วครับ กดไปที่ Layer นะครับ แล้วก็ตัว T นะครับ เป็นตัวอักษร หกสาม นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ หกสี่ หกสาม ครับ หกสี่ เออ หกสาม ครับ โอเคครับ แล้วก็กดตกลง นี่ เลื่อนตรงนี้นะครับ ให้มันตัวหนังสือใหญ่ขึ้น อันนี้ก็กดไปที่สีขาวนะครับ เลือกสี ผมก็จะเอาเป็นสีฟ้านะครับ เลื่อนมาสุดนะครับ แล้วก็ไปที่ขอบนะครับ กดเปิด แล้วก็อันนี้ ผมอาจจะไปเร็วก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เอาเป็นสีน้ำเงิน เลื่อนประมาณนี้นะครับ เงา เอากดเปิดนะครับ แล้วก็เป็นสีฟ้า ก็เรืองแสง แล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรับนะครับ แต่ผมปรับอย่างนี้ ท่านผู้ชมจะปรับตามผมก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเป็นสีฟ้ากดติ๊กถูก เอ ประมาณนี้ เอ๊ะ สีพื้นหลังไม่จำเป็นนะครับ มันดูไม่สวยนี่ครับ ถ้าปรับสีพื้นหลังไปแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ มันไม่สวย สีพื้นหลังผมไม่ใช้นะครับ โอเคครับ แล้วก็กดไปที่การเคลื่อนไหวตอนเข้า กดจางหายอยู่ที่หนึ่งวินะครับ ก็โอเคแล้ว แล้วก็การเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ แล้วก็จางหาย กดติ๊กถูกไปเลย โอเค ลองดูนะครับว่าความยาวมันจะพอดีไหม ผมก็ลองแบบเผื่อๆเอาไว้ คือรูดไกลๆเอาไว้นี่ครับ กดตรงนี้แล้วก็ลูดลูดเข้าไปไกลเลยนะครับ เผื่อๆไว้ แล้วก็กดลิงดูครับ อ่านว่า เจอแมวตอนแรกๆ ช่วงปลายเดือนเมษายน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ สองห้าหกสาม กดโอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดตรงบวกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปสุดเลย ผมก็จะเอาเอ่อเปลี่ยนแบบสนุกนะครับ แล้วก็เป็นฟองน้ำ โอ้ย ฟองอากาศ ไม่ใช่ฟองน้ำครับ อันนี้ก็จาก หนึ่งจุดห้า วินาทีเลื่อนไป หนึ่ง วินะครับ ตรงนี้นะครับ อุ้ย มันจะเห็นยากหน่อยนะครับ เลื่อนมันอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงเลขหนึ่งข้างบนจะเป็นจุดเล็กๆ สีแบบ มันสีดำมาอยู่กับสีเทามาอยู่กับสีดำอ่ะ จุดเป็นสีเทาเล็กๆนะครับ แทบมองไม่เห็นเลยท่านผู้ชมก็ต้องมองดีๆนะครับ ต่อมาผมก็จะ อ่า เลื่อนไปประมาณตรงนี้ แล้วก็กด Audio นะครับ เสียงเอฟเฟกต์คือท่านผู้ชมอย่าตั้งเอาไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมตั้งไปที่ เอ่อ โฟลเดอร์นะครับ เลื่อนไปที่นี่ครับ ท่านผู้ชมตั้ง เอ่อ เอฟเฟกต์เสียงโหลดมาแล้วจะเอาไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยู่ในนี้นะครับ เสียงเอฟเฟกต์ เมม สอง จี นะครับ อันนี้คือผมตั้งชื่อเสียงแล้วนะครับ ไหนเอ่ยฟองน้ำนี่ครับ ฟองน้ำแล้วก็กดถูกติ๊กถูกนะครับ มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์มันก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เล่นวิดีโอ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือเลนส์ ultra wide นะครับ สีก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมปรับสีนะครับ แนะนำให้ปรับสีก่อน นี่เอาความสว่างสักประมาณนี้ แมวมาพอดีก็เลยเลี้ยงนะครับ กดติ๊กถูกนะครับ ก็คือเราปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ อ่า นี่ครับ ซูมเข้า ไปที่รูปภาพเราโอเคแล้ว โอเค อันนี้รูปไหนมืด รูปไหนที่เราไม่พอใจเราก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับ เลื่อนไปดูเรื่อยๆว่า เราจะเอาวิดีโอตรงไหนบ้างนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เรากำลังมาหาแมว โอเค ตัดประมาณตรงนี้ กดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดรูปกรรไกร แยกที่หัวอ่านนะครับ โอเค เลื่อนไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็กดที่กรรไกรตัดไปที่มุมซ้ายของหัวอ่าน เลื่อนไปตรงไหนเราจะไม่เอาเราก็ตัดออกนะครับ อันนี้ฉากแมวกระโดด ฉากแมวกระโดด slow motion ต้อง slow motion นะฮะ กดที่กรรไกรแล้วก็แยกไปที่หัวอ่านนะครับ กดที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน แล้วก็กดที่วิดีโอควบคุมความเร็วนะครับ อ่า สัก ศูนย์จุดห้า นะครับ ติ๊กถูกแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์จุดหก ไม่เป็นไรนะครับ โอเค แมวกระโดด อ่า เสร็จแล้วกดตรงนี้บวก แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เล่นแบบสนุกสนาน กดไปที่วงกลมหลายวงนะครับ ก็คือฟองน้ำนั่นแหละครับ เลื่อนไปที่ประมาณหนึ่งวินาที โอเคครับ แล้วก็กดที่ Audio นะครับ แล้วก็เลื่อนไปสู่โฟลเดอร์ ตามที่ผมได้ตั้งเอาไว้นะครับ เลื่อนหาคำว่าฟองน้ำนะครับ แล้วก็กดบวก โอเค เลื่อนประมาณสักตรงนี้ แล้วก็เลื่อนดู โอเคได้ได้ได้ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนขยับนะครับ แล้วก็เลื่อนดูว่าตรงไหนมีตกหล่นไหมอย่างนี้ มุมตรงนี้ทั้งหมดผมก็จะกดที่บวกนะครับ เลื่อนไปสุด เปลี่ยนแบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้นะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ กดติ๊กถูก อันนี้ก็บวก อันนี้ติ๊กถูกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบนะครับ โอเค เลื่อนสุดแล้วก็แบบนี้นะครับ เอ๊ะ แล้วทีนี้มันก็ไปสุดแล้วนะครับ แล้วคำภาษาตรงนี้เราจะเอาเป็นอันเดิมนะครับ นี่ โอเค เฟรมคือเราแบบทำมาเยอะมาก กดไปที่สีเหลืองๆนะครับ ก็คือแบบตัวหนังสือเก่าที่เราได้ทำเออ ผมลืมนะครับ ตัวหนังสือเก่า ผมลืมเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็เป็น A ใหญ่กับ A เล็กนะครับ กดตรงนี้ข้างๆลูกกรรไกรนะครับ แล้วก็อะไร T H A I นะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทย ผมจะเอาลักษณะคำสักเออแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันสวยดี เป็นสามจุดนะครับ มุมบนซ้ายนะครับ กดไปตรงนี้ แล้วก็อันแรกนะครับ คัดลอก กดแช่ ตรงตัวสีเหลือง แล้วก็เลื่อน เลื่อนไปสู่วิดีโอนะครับ อ่า ตรงนี้มันอยู่ประมาณตรงนี้ เราก็เลื่อนขยายดู ให้ประมาณถึงขอบเส้นสีฟ้า แล้วก็กดตัวสีเหลือง กดรูปกรรไกร แล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะครับ แล้วก็จะพิมพ์คำว่า อ่า ผมลืมบอกนะครับ อันนี้นะครับ กดไปที่ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ แล้วก็กดไปที่แป้นพิมพ์นะครับ นี่ครับ เป็นมุมบนซ้ายนะครับ แล้วก็กดลบ อ่า ใส่สองจุด แล้วก็กดตกลง นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองกดเลื่อนดูว่าเราอ่านตามแล้วเราจะใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ระยะเวลานะครับ ไม่ใช่ระยะทาง ครั้งแรกที่พบเจอกัน บาย ก็เลื่อนประมาณตรงนี้นะครับ โอเค กดตรงนี้ลูกวันไกลแล้วก็ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ กดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนมาประมาณตรงนี้เผื่อๆอันสีฟ้าๆไว้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็ลองอ่านดูเราจะอ่านทันไหมอ่า แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนไปสุดเลย คราวนี้ถึงขั้นตอนการใส่เพลงนะครับ อ่าครับท่านผู้ชมสำหรับอ่าเสียงผมอาจจะไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผมถอดไมค์ออกนะครับ เนื่องจากเวลาตอนที่ผมใส่ไมค์ผมเปิดเพลงแล้วผมจะไม่ได้ยินนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดไปที่ Audio นะครับ วิธีใส่เสียงเพลงนะครับ แล้วก็อ่าคลิปมีประมาณ สองจุดสองสาม วินาที ก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ก็คือเสียงที่ผมเอาไว้นะครับ นี่ครับ เพลงถูกลิขสิทธิ์นะครับ โอเคนี่ครับ เสียงนี้โอเคครับ เสียงกีตาร์ เราลองกดดูว่ามันถึงขีดแดงไหมนะครับ อ่ะนี่ครับเมื่อกี้ถึงขีดแดงนะครับ ดูจากมุมซ้ายมือนะครับ กดไปที่เสียง layer ของเพลงนะครับ แล้วก็กดไปที่ลำโพงนะครับ เบาลงมาสักประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ ก็ได้ครับ กดดูใหม่ถ้ามันยังขีดแดงอยู่ ให้มันอยู่ไม่เกินกึ่งกลางนะครับ โอเคได้แล้วครับ ตอนนี้คือเสียง เราเลื่อนนะครับ เลื่อนไปสุดขอบวิดีโอนะครับ โอแล้วก็กดไปที่ตัวสีเขียวนะครับ ก็คือเสียงเพลงนะครับ แล้วก็กดเลื่อนไปหากรรไกรตัดหรือแยกนะครับ แล้วก็ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ แล้วก็ดูที่กรรไกรมันอยู่ทางขวาแล้วก็ตัดนะครับ คือแบบว่าเสียงมันอยู่ดีๆแล้วก็หายจึ๊กมันไม่ได้นะครับ มันต้องอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ เลื่อนให้ที่อยู่ที่จุดสีฟ้านะครับ กดไปที่ layer ของเสียงเพลงนะครับ แล้วก็กดไปที่แบบนี่ครับตรงนี้ นี่ผมกดให้ดูแล้วครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปสุดเลย แล้วก็เบาเสียงให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ตอนแรกนะครับ ให้มันอยู่ที่ประมาณขอบสีฟ้านะครับ กดไปที่ layer สีเขียวก็คือเสียงเพลงนะครับ กดอันเดิมนะครับ กดบวกเลื่อนไปสุดนะครับ แล้วก็เหลือศูนย์นะครับ โอก็เสร็จแล้วนะครับ เวลาลองเปิดดูนะครับ โอเคครับ งั้นก็เลื่อนประมาณตรงนี้นะครับ กดที่ Audio เลื่อนไปอันสุดท้าย เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตอนแรกและตอนสุดท้ายเสียงมันจะค่อยๆ ตอนแรกเสียงมันจะค่อยๆดังขึ้น ตอนใกล้จบเสียงก็จะค่อยๆเบาลงขึ้นนะครับ นี่ครับก็คือความ smooth ของเสียงนะครับ อ่า กดไปมุมบนขวานะครับ ก็คือแบบส่งออกวิดีโอก็คือเราตัดเสร็จแล้วเราจะ save นะครับ อันนี้ก็คือเราเลือกไปที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ถ้าตัวเลขเยอะมันก็ยิ่งชัดนะครับ คิว เอช ดี ผมไม่ค่อยใช้นะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนอ่ะ เอาเป็นแบบ สี่ เค ไปเลย แต่แต่ส่วนใหญ่ผมทำคลิปผมจะทำเป็น Full เอช ดี หมดเลยนะครับ คลิปหลังๆที่ผมซื้อโทรศัพท์มาก็เลือกเป็น Full เอช ดี นะครับ Bitrate นะครับ ผมตั้งไปที่สูงสุดเลยนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด เอ็ม บี พี เอส นะครับ จะใช้พื้นที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบสอง เอ็ม บี ก็คือไม่ถึงหนึ่งจิกประมาณสักครึ่งจิกนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ สิบสามจุดแปดห้า คือในโทรศัพท์ผมยังเหลือ สิบสามจุดแปดห้า จิกนะครับ แล้วก็กด Export นะครับ แล้วก็กดข้าม เดี๋ยวเรา Export แล้วเราจะมาเจอกันนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้เอ่อ Export วิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ก็คือนี่ครับ ก็คือถ้าเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่มีชื่อ หนึ่งพันแปดสิบ พี จะ Export กี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่วิดีโอก็ได้เหมือนเดิม แล้วก็สามารถมาปรับแก้ไขวิดีโอได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดออก กดออกนะครับ วิดีโอก็วิดีโอแหละวิดีโอก็วิดีโอแหละ
วิดีโอวิดีโอ
<laughs> วิดีโอมันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับ กดไปที่อย่างนี้ เราจะตั้งชื่อก็ได้ เจอแมวครั้งแรก โอเค ตกลง จะตั้งชื่อการตัดต่อวิดีโอก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยจะตั้งนะครับ เพราะว่าแบบเราไม่ได้ตัดต่อวิดีโออะไรเยอะแยะนะครับ กดออกนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ Export วิดีโอตัดต่อวิดีโออะไรเสร็จแล้วนะครับ วิดีโอก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เอ่อแกลเลอรี่นะครับ ก็คือเข้าไปที่รูปนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่ในแบบอยู่ในเมมนะครับ จะตั้งค่าให้มันอยู่ในไหนก็ได้ พอมัน Export เสร็จนะครับ เป็น Export นะครับ ตัดต่อวิดีโอและสอนทำปกคลิป ทีแรกผมคิดว่าจะทำมันเดียวกันเลย แต่ว่าไม่แล้วนะครับ ก็คือผมคิดว่าวิดีโอมันยาวเกินไปที่ผมอัดมา งั้นผมก็จะย้ายอันนี้นะครับ วิดีโอที่ตัดต่อนะครับ เป็นเพิ่มในเจอเมลตอนแรกๆ นี่ก็คือแบบที่ผมทำมาหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปงั้นคลิปนี้ผมก็จะทำแยกนะครับ ทำแยกสอนตัดต่อวิดีโอและสอนทำปกคลิปนะครับ
อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งติ้งๆกันด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ